เชื่อกูดิอุ้ยมีคนแอบฟังพูดทำไมวะกูกำลังเป็นความลับอีเติ้ลพูดทำไมเนี่ย ไม่ใช่ค่ะเก็บไปเลยค่ะยุพราชสามล่างมังโปไม่ใช่ค่ะ
แล้วใครแล้วใครเป็นแฟน
ก็เล่นไปเล่นที่อื่นสิ ไปเร็วเดินไปเลยไปเดินไปเลยถึงเขาก็ห้าห้านาทีสองทุ่มแล้วไปลำเร็ว ระนาดไป ไปไปลำเลย แนวไหนคะแนวสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ ค่ะเคยกันมารอไม่ใช่ เมื่อกี้ค่ะเอ่อคุณทิพย์ตุ้งมาห้าใบคนอื่นยังไม่ตุ้งสองพันสี่ร้อยคนคุณอยากรู้กันขนาดนี้ยังเรื่องอะไร ไม่ใช่ค่ะขอทายกันไปเยอะดอกฟ้าก้าฟ้ากับปิดบัญชีไปเลยค่ะเอาว่าเรื่องที่คุณไม่เคยดูนะคะ เล่นเรื่องอะไรก็ได้ที่นุ่นออกเยอะๆแค่นั้นแหละจบ
แล้วตอนนั้นใช้นางเอกชื่ออะไรอ่ะ
แม่พูด
แล้วนางเอกสองคนชื่ออะไร เออสาวเออไอ้สร้อยสร้อยสวย
ไปไปลามกันเร็ว
ตัวนี้ชื่ออะไรสร้อยสวยสวย อันนู้นสร้อย
แก้วหน้าหมาไม่ใช่ เอออย่าถามเลยไม่อยากรู้ก็ไม่ต้องรู้ละไม่บอกละ จะไปรู้ตอนสามทุ่มอะค่ะสี่ทุ่มอะนะคะ บัลลาโอไปเล่นค่ะบัลลาทอราช ไม่ค่อยอยากเล่น คิดนึกไม่ออก คิดจะมันปวดหัวคิดจะมันปวดหัวคิดจะคิดไม่ออก เมียเฉลยไม่ใช่ เรื่องที่คุณไม่เคยดูเลยค่ะอย่าทายเลย
ไม่ใช่ เอาอะไร รองเท้า พรุ่งนี้ ถ่ายไอ้นี่ แล้วรองเท้า รองเท้าผู้หญิงแบบรองเท้าแบบว่า ผ้าใบเล็กๆอ่ะ อะ
ไปฟังตอนสามทุ่มถูกค่ะ
ประมาณนั้น
ดีค่ะไปรอตอนนั้นเลยค่ะ ก็ดีคือมาดูกันแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนแนวมั่งเปลี่ยนเรื่องกันบ้างนะคะอีกชั่วโมงเดียวเออก็รอไปดิคะอีกชั่วโมงเดียวรอลุ้นไปชั่วโมงหนึ่ง
เอาต่อได้ตอนไหน
ขอบคุณทั้ง สองพันสี่ร้อย คนนะคะ I love ต่อต่อจุ๊บจุ๊บ
เที่ยง
ใช่ค่ะ พรุ่งนี้คุณจะไปไหนคะ อ๋อ เป็นเรื่องชาวบ้านชาวบ้านสนุกสนุก <laughs> จ้าหนึ่งชั่วโมง จ้าอีกชั่วโมงเดียวก็รู้กันแล้วนะ ถ้าบอกมันก็ไม่ใหม่ดิใช่ป่ะมันก็ไม่ระทึกกันดิ เล่นที่วัดโพงามกำแพงแสนค่ะ ดูอาเธอร์เขาน่ารักมาก อาเธอร์นี่เขามาจะไม่นั่งกับใครเลยนอกจากนั่งกับดำดง จ้าไปอาบน้ำเถอะจ้า ว้าวบุญกัน <laughs>